รถสไลด์เข้ามาเอารถเก๋งบอกเราขี่ชนท้ายรถสไลด์นี่บอก
มันเป็นรถหกล้อคล้ายๆรถใหญ่นะพี่
นึกว่าจะขายของบอก เดี๋ยวไปดูข้างบนพี่มองไม่เห็น
มันรถผมนะพี่ พี่เกียร์รถผมพี่
ยังอยู่กับตำรวจเพิ่นหรอก ปวดตรงไหนขาขวาใช่ไหมบท สรุปรถสไลด์นี่เขามาเอารถเก๋งใช่ไหม
เข้าดีซ้าย
รถสไลด์เขามาเอารถเก๋งบอกเราขี่ชนท้ายรถสไลด์นี่บอก
มันเป็นรถหกล้อคล้ายๆรถใหญ่นะพี่ มันมองไม่เห็นเพิ่งออกมาเลยพี่
อ๋อ
ปากเป็นไรอ้าปาก
ปวดฟันข้างบนครับ
กระแทกฟันหน้า
ไม่เหงือก
โทษนะคะ
แทกฟันหน้า
มีโรคประจำตัวไหม
ไม่มีครับ
ไม่สลบเนาะ
เดี๋ยวขอวัดความดันหน่อยนะคะ
จำเหตุการณ์ได้หมดทุกอย่างเลย
เหยียดแขนออก เหยียดแขนออก
มันเจ็บตรงนี้พี่เจ็บตรงนี้
ไม่ข้างนี้นะเหยียดแขนออกข้างนี้เจ็บไหม
ไม่ครับ
ตรงนั้นนิดนึงนิดนึง
ข้างซ้ายครับ
มีข้อเท้าขวาแล้วก็
เดี๋ยวดู
ตรงนี้
อายุเท่าไหร่นะ
19ครับ
19สวมหมวกกันน็อก
มันเจ็บตรงนี้ครับพี่เจ็บตรงนี้แล้วก็มันคล้ายตรงนี้อ่ะ
อ๋อ รู้สึกปวดชา มีไหม
เหยียดแขนออกแรงขึ้นด้วย
เหยียดแขนออก
มันปวดครับพี่
ไม่ต้องเกร็งเด้อ
มันหนัก
มาแต่ขายของที่ไหนเนี่ย
กูต้องปลอมนะพี่
อุดมพร ไม่สลบจำเหตุการณ์ได้เนาะ132 92
ปวดเหงือก
มันน่าจะโดนมันน่าจะกระแทกกับเหล็กดัดฟัน
ใช่มันจะมีแผลตรงเหงือก
ปวดหมดทั้งหมดเลยพี่
พกบัตรมาไหมไม่ได้พก
พกมาอยู่ค่ะเดี๋ยวขอ
นี่ถลอกเนาะ รู้สึกตัวดีมี ปกติถลอก
จำเอาไปขับขี่ก็ได้
ฟกช้ำ
ไม่
บัตรประชาชนก็ได้
ไม่ต้องดามเนาะเดินได้อยู่แค่ปวด
ว่า
เดี๋ยวเอาออกให้
พี่คนนั้นผมเอาไปเลย
เดี๋ยวส่งว8แป๊บนึง